สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกล้องรุ่นใหม่ของ Fuji นั่นคือ Fuji X-T30 Mark II นะครับ สีที่เราได้มาจะเป็นสีดำ เรามาแกะกล่องกันเลยครับ เปิดมาอย่างแรกนะครับ ก็จะเจอสายคล้องกล้อง 1 เส้นนะครับ เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอตัว body ของกล้อง สายชาร์จ USB Type C 1 ตัว แล้วก็แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีที่ชาร์จแยกแถมมาให้นะครับ เพราะรุ่นนี้จะเป็นชาร์จในตัวกล้องนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็นรุ่น FW126S นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว body กันเลยดีกว่าครับ รูปร่างหน้าตาของตัว Fuji X-T30 Mark II จะเหมือนกับตัว Fuji X-T30 ตัวแรกนะครับ ปุ่มต่างๆ Dial ทุกอย่างอยู่ที่เดิมหมดนะครับ ข้างหน้าจะสกรีนตัว Fuji X-T30 เหมือนเดิม ไม่มีตัว Mark II เพิ่มขึ้นมานะครับ มี 2 สีด้วยกันครับ มีสี Silver กับสีดำ รูปแบบของตัวปุ่มต่างๆ จะยึดจากตัว Fuji X-T30 ตัวแรกนะครับ เหมือนเดิม ตัวจอสามารถทิวได้นะครับ ไม่สามารถฟลิปไปถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้นะครับ ระบบประมวลผลจะเหมือนกับตัว X-T30 ตัวแรกคือ X-Processor 4 เซนเซอร์ APS-C ความละเอียด 26.1 ล้านเมกะพิกเซล จอ LCD ขนาด 3 นิ้ว ความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น 1,040,000 จุด มาพร้อมระบบสัมผัสนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะมีพอร์ต Micro HDMI 1 พอร์ตนะครับ USB Type C 1 พอร์ต ชาร์จแบตเตอรี่ หูฟังในตัว และพอร์ตกลมจะเป็น Audio Jack 2.5 นะครับ ช่องใส่แบตเตอรี่กับ Memory Card ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ตรงท้ายของเครื่อง ช่องมองภาพยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ 2,360,000 จุด การปรับปรุงภายในมีระบบ buffer ที่มากขึ้นทำให้การรัวชัตเตอร์ดีขึ้น แล้วก็ความยาววิดีโอที่ถูกปรับจูนให้สามารถถ่ายได้ยาวนานกว่าเดิม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ